อะไร
บาง
นี่
ช่วยแจกหน่อยให้แจกขนมหน่อยน้อง หนูเงียบๆเลยเดี๋ยวเขาจะแจกขนมละ
ที่แต่ไม่ไป
เดี๋ยวแจกนะแจก เดี๋ยวบางเขาแจกแล้วหยิบวนกันวนกัน วนกันไปส่งตอนไป
เอาลงต่อไป
ทำไมอ่ะ
นี่ค่ะ
ทำไมเฉยๆกันดิ
เอ้าคุณตีผมมา
โดนหนุนตีอดามนุ่น
โดนผม
งั้นขอมาอัพด้วย ไปไหนได้คนไปไหนอ่ะ
ไม่รับคำท้ารับคำท้า
มานั่งนี่ไปนั่ง ไปนั่งนี่ไปนั่งนี่
ไม่ต้อง
พอ
ส่งไป
ส่งดีๆดิ
ดีๆดีๆนะอย่าขว้างขนมอะไรไม่ได้นะค่อยๆ
ไปได้
แจกวนไป
ส่งไปแบบวนไปมา
วนไปเรื่อยจะได้เท่ากัน
หนึ่ง
วนไปเดี๋ยวครบยัง
หนึ่ง
ยัง
ทีอันน่ะแจกวนไปแจกวนไปอีก
นั่นนะ
คืออันเนี้ยเริ่มที่คนละ5อันไปเลย คนละ5ชิ้นไปก่อนวนไป
ไม่ให้เรากินเองเหรอพี่
เออให้อยู่เองเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้หยิบมั่ว
ไม่มั่วหรอก
ส่งไปส่งไป
เดี๋ยวคนก่อน
เสียงเบาเสียงเบาหน่อย ส่งไปส่งต่อไปเรื่อย
อันนี้ซ้ำเองเอาไปก่อนเรื่อยเลย
แจกแล้ววนส่งไปเรื่อย
ของอัสลีแล้ว
ไปก่อนจะดิน้อง
เร็วๆแจกให้เร็ว
ที่มืออัสลีอร่อย ไอ้ตามที่มืออัสลีอร่อย
ส่งไปเรื่อยไม่เป็นไรวนไป เพราะถ้าให้หยิบกันเองเดี๋ยวน้องคนเล็กก็คงได้น้อยกว่าพี่แหละ
ก็ไม่ต้องกิน
มันเหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็กใช่ไหมเราต้องแจกกันอย่างนี้แหละ จะได้ยุติธรรมกัน
ไม่ยุติธรรมเลยไม่ต้องมีความประชาธิปไตย
เขายังไม่กิน
ทำไม
ไม่เอาให้เราอ่ะ มา ไม่ขอดำให้ดำให้ดำวนคนละเอาว่า อันนั้นให้ดำอันนั้นให้ดำ เอาดำเขียวให้มือนั่นน่ะ
ใครให้กินอ่ะใครให้กินยังดูอายังจะกินอ่ะดูอายัง แล้วก่อน อ้าวทำไมกินอ่ะใครอย่าเพิ่งกินนะยังไม่ดูอาเขาเลยอ่ะ
ผม
ยังมีบิสมิลลาห์อะไรกินกันได้ไง อย่าพึ่งนะ
ตอนไหนอ่ะ อาดำ นี้ไม่ได้
พีท
เนี่ย
พีท
ไม่ใช่
เอาไอ้นี่รีบแจกไปไว้ไม่เป็นไรแจกไปเลย
ครบไงหนึ่ง
นี่เรียกผี
เอาตัวดี
เอาคนละ5สัก2รอบก่อนแล้วก็เดี๋ยวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเหลือค่อยแจกใหม่ คนละ5 2รอบก็เท่ากับคนละ10อันอ่ะ
คนละ5
คนละ10อัน
เอาไม่แจกคนกี่อัน
เพราะไม่รู้ไงตอนแรกจะมากจะน้อยไงกะไม่ถูกไง
มา
สมมุติ
นี่ทำให้ดูมาดูนะ ได้ดูกันกินหอม ดูฮา ดูฮา ก็ได้เอาวิเคราะห์อีกรอบค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ของเยอะ ไม่เป็นไร
หน้านั้นด้วยเหรอ หน้านั่นน่ะ มีเก้าอันเหรอ ของฮาอันนึง
เอาส่งมา ส่งมาเร็ว ส่งมา ไหนนูฮา ดูไหนนูฮา ดูให้ดี ดูของให้ดี อ้าว ดูอาก่อน ดูอาให้ผู้เลี้ยงอาหารก่อน ครบยัง ครบยัง แต่ดูอาต้นเนี่ย เวลาเราไปใช้ชีวิตจริงคืออะไร เราต้องกินอาหารให้หมดก่อน แล้วเราถึงอิ่มก่อน แล้วถึงกล่าวดูอาให้เขา แต่วันเนี้ยครูจะสอน เขาเรียกว่าซ้อม สอนให้หนูพูด จะได้ให้น้องได้ยินด้วย อ้าว กล่าวพร้อมกันเร็ว ดูอาให้แก่ผู้เลี้ยงอาหารเร็ว
ในสิ่งที่พระองค์ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขา ให้แก่พวกเขาและเมตตาพวกเขาด้วยเถิด
อีกสองเที่ยว ดังๆ หน่อย ดังๆ หน่อย เอา รออะไรเร็ว เสียงไม่ดังเลย จะกินกันไหมเนี่ย เสียงดังหน่อย สรี เสียงดังหน่อย นำเพื่อนหน่อย อีกเที่ยวหนึ่ง ไม่อ่านนะ ไม่กล่าว บิสมิลลาห์ ทานได้เลยครับ ทานด้วยมือขวานะครับ